ดูดู เฮ้ย ดูมันได้เลยดูมันได้เลย อืมอืมเย้อะไรอืมอืม เฮ้ เฮ้ ฮะ
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูรายการ OuthaaCH Channel นะครับ วันนี้เราก็มาในเกม Call of Duty Mobile ครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย Let's go มาดิ
ไป
ใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะนะเว้ย
กลาง มา
เฮ้ย
เฮ้ยจุก จุกจุก
เจอดอม มึงเจอดอม ไม่วะนะ
ปัก
นี่ เฮ้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยววะ
อยู่นี่เออสับ เอ้ย ปับ
ก็มาดิครับ
หืมหืม หืม
เอ๊ะเอ๊ะ
หืม
เอ๊ะ
ปักอีเดี๋ยวเตรียม
มา
แง่มึงนี่มึงนี่เฮ้ยมึงไปเลย ไอ้เชือกปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ
เหี้ย
ปั๊บปุ๊บ เฮ้ย ติดติด
เย้
อืมไหนไหน เฮ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
มึงสิเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวเหรอ
แหม
ไม่ได้หรอก นี่นี่
โอ้ย สไลด์ หืม หืมหืม อยู่นี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บ
เอ้ย
ปึ๊บ
คือว่าเขา
ของมาของมา มึงจะไปไหน ปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยอย่า
ปัก มันคือดอม
อยากเป็นดอมวะหืม
ไอ้ดอมินิกทอรัตโต
อืม
ปึ๊บปั๊บหืมหืมหืม
นี่ นี่
หืม
หืมยังนี่ยังนี่
เฮ้ยเฮ้ย ปัก
อืมอืมอีนางอเมซอน นี่แน่
เฮ้ย
เอื้อ
ถึงไหนวะ อะไรก็มาหามีกูเลย
มารถ
ปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่นี่อยู่นี่
ก็มาครับ ก็มาครับ ก็มาครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิวปั๊บปั๊บ
เฮ้ย
ปัก
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เฮ้ย
ปั๊บ ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
กูนอนลงเลย เฮ้ย
นี่ไงโอ้ย มาเอ้ อยู่นี่กันยัง เน็ตหลุดบ่เน็ตหลุดบ่
โอ้เวยเลย
เน็ตหลุดบ่ หืม มาดิครับ
อืม
ก็มาดิครับ
ปึ๊บหลังกู
ก็มาดิครับ
ยึบปึ๊บแป๊บ
นี่ไงนี่ไงกินง่ายเลยว่าเหรียญบักแจเนี่ยอืม
โอ้
ฮึบ
ชึบปั๊บปึ๊บ
ไม่ไม่มี เฮ้ยใจเอ้า
ชึบปั๊บปึ๊บอืม
เฮ้ย เฮ้ย
ชึบเอ้ยอยู่พี่อยู่พี่
เอ้า เฮ้ย แย่คนละทาง นี่
เออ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 
เห็นยังเห็นยังเฮ้ย
เฮ้ยยึบปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเพิ่งมาด้วย
ว้า
อืมอยู่นี่อยู่นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เฮ้ย
ไอ้ถอยไปถอยไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปไป
อือ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย เฮ้ย
มาถึงไหนวะ ปัก เอ้
เฮ้ย
ปัก
ว้า
ปัก เอา พลาดชีวิตพลาด เฮ้ยใช่ละ นี่เออโอ้ยซักเลย
เยอะ
เว้ย
รู้จักแจ็คสเปโร่ไหม
อืม
เจรจาจาระเจก่อนเปล่า
เฮ้ย จะมา
นี่
เฮ้ยจิ๊บ ไอ้
รู้จักวิถีโจรสลัดไหมรู้จักวิถีโจรสลัดอยู่มั้งฮะ
เฮ้ย จบสลัด
ว้า
นี่ ฟึบปับ ฟึบ ฟึบอย่างนั้นหรอเฮ้ยอยู่นี่
เฮ้ย โอ้ย
ปัจแจล้วนๆ
เฮ้ย
เฮ้ยวะ
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> เอ้ยกินง่ายเลยวะ
โอ้โห
กินง่ายเลยวะ อืม
หมูกระทะจะเป็นของข้า
ไหวหรอไหวหรอ
เฮ้ยยังน้ำก่อนกูวะ
ไหวหรอไหวหรอ อยู่ไหนครับ
ปัก
นี่ไงโอ้ย
โอ้ โดดมาใส่ปืนมาส่งมาใส่มีดกูเลย ฮะ มึงซองควงซองเลย กูเสือกูเสือ
ครูครู
กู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 เฮ้ยเก็บลั่นเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มึงเจอ
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
นี่ กลยุทธ์กลยุทธ์ เออ
ฟับไง
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้ยิงบ่ได้ยิง
เฮ้ยเฮ้ย
กูกู ไป ว้าว ปักอืมกูกู ปัก อย่านะไอ้ไอ้
มาเลย
อ๋อปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปเลย
ปัก
ว้า
เฮ้ย เกิดเรื่อง มาได้ อืม
กูได้แพ้เรียกหมูกระทะวะ
อืมเลี้ยงหมูกระทะ
เอ
ไอ้ไอ้ไอ้
้ยขัน
มึงถือมีดได้
ขันมือว่ะเฮ้ย
เออ
ฟันยาก
ปัก
เฮ้ย
มึงเอาเองนะ เฮ้ยอย่าเลย กูกลัว
เฮ้ย เปลี่ยนคอนเทนต์วะเปลี่ยนคอนเทนต์ ไม่ไหวแล้วเออ
ไม่ได้ยิงมันเลย
ไม่ไหวแล้ว โอ้
หมกเวียน เฮ้ย เฮ้ยอย่านำกูมา ปักปัก ปัก ปัก
เออ
เอ้ หืม
แต่มันนี่เมื่อกี้ว่านับเมื่อกี้ว่านับเอาเมื่อกี้ว่านับใส่ลูกซองเมื่อกี้ว่านับ
หืม เฮ้ยโอ
นี่
้
มา มา หืม
หมูกระทะ
หืมหืมหืมได้ยินตีน เฮ้ยนี่เอาอะไรวะ
เฮ้ยมาเถิงมาเถิง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ปัก
เฮ้ย
กูไม่ได้ยิงมึง ปักเฮ้ย
ดูว่าไหวเหมือนเป็นหมารอบกัด เฮ้ย
ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปัก
นี่
อีปัดเดียวก่อน
อืม ไม่มีกฎ
ไม่มีเกณฑ์เฮ้ย นี่คือการ
ไม่มีกฎ
เฮ้ย
สู้กันให้ตุยเป็นข้างหนึ่ง ว้า
อืม ปึ๊บปั๊บเฮ้ยฟันมึงฟันดิ
มาเด้
ไง
มาเด้
หวาดเสียวว่ะ ชอบมึงหรอเวียน หืมหืมหืม มึงนำกูมา
หืม
เฮ้ยปั๊บ
อย่า
เฮ้ยมาได้
เฮ้ยขัดมือขัดมือกูขัดมือ
ไอ้ กูขึ้นถึงเฮ้ย
อืม
เกิดใกล้กูเนี่ย
พี่เส แม่นาง
เฮ้ย
อยู่ไหนแม่นาง
เฮ้ย
ว้า
เสียงตายเลยสุดยอดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บอืม จึ๊บอืม อืม อยู่ไหน อยู่ไหน มึงไปไหน ไอ้หลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
หลังเข้าหลังเข้า เอ็งไปไหนวะ ปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ
ไอ้กูเห็น
ไอ้ไอ้
ไอ้มึงขึ้นไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย
เออ อย่างนี้ยังยิงนี่แหละ ปุ๊บปั๊บ ระเบิด
เหี้ย
ไอ้ตัวเดียว เอ้
เอาสีวะล่ะ เอาสีวะ
ฮะ เจ็ด
เอาเอาแบบว่า
หก
หัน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 หลังส้นกันละดีนี่ก็สไลด์กลับมาแล้วยิงลูกซองเอาวะ
ห้า เอ้ย
เอาวะล่ะ
จบเลย จบเลย
อ้าว โถเฮ้ยเวลาหมดก่อนมันจะเหลี่ยมซะหน่อย โหแพ้เลย โหเตรียมเงินไปเลี้ยงหมูกระทะเพื่อนก่อน โอเคครับเป็นไงบ้างได้รอยยิ้มกันบ้างหรือเปล่า โอเคก็ขออภัยกับเสียงสืบน้ำมูกของผมด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยสบาย ก็ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนบ่อยนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเด้อถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ คลิปของผมด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย